คืออยู่ในรั้ว SCG ที่นี่ก็ไม่ต้องออกไปไหนเลย
ไม่ต้อง
ชีวิตครบวงจรอยู่ที่นี่
ร้านกาแฟที่นี่น่าจะมีครบ
ผมเห็นหลายแบรนด์
เกือบทุก
ทุก
เกือบทุก
มากเลยอ่ะ
แบรนด์
แบรนด์ Starbucks
<laughs> อ่
Amazon
อืมครับ
า
ดอยคำจะมีเกือบทุกแบรนด์ที่อยู่ที่นี่
เออจริง
เราเรียกว่าตัว Happy Space คือจริง ๆ เดือนหนึ่งมี สองสาม รอบ
ครับ
เราจะมีจัดกิจกรรมบางทีก็เที่ยงบ้าง ถึงเย็นบ้างบางทีก็ค่ำๆบ้าง
อืม
เช่นวันนี้ที่ถามเรื่องนวด
ครับ
เราบางทีมีจัดนวดให้
อ่า
เรียกว่าพนักงานไปนวดที่อาคารตรง Health Center
ครับ
ก็ฟรี บางทีเราก็มีกิจกรรมเปิดท้ายขายของ
ครับ
ก็ให้น้องๆพนักงานเนี่ยเข้ามาเปิดเรียกว่าจองบูธขายของกันที่นี่
อืม โอ้ดี
มีดนตรีเล่นกลางคืน มี food truck อยู่ที่นี่
ครับ
มีดนตรีเล่นด้วย
ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้มีวาไรตี้ มีชุมชนเอาของเข้ามาขายก็เปิดที่นี่
ครับ โอ้ อืม
และที่นี่พนักงานสามารถบางที create กิจกรรมได้เพราะเรามีสภากิจกรรม
ครับ
เหมือนมหาลัยเลยสภากิจกรรมพนักงาน
เป็นสภา
สภากิจกรรม
ก็มีชมรมกีฬากลางแจ้งก็จะมีทุกอย่างกีฬากลางแจ้งฟุตบอล
อ่า ครับ ครับ
กอล์ฟที่มีอยู่
เออ
กอล์ฟด้วยเหรอฮะ
ก็มี
ครบหมดเลย
ที่นี่มีชมรมประมาณสัก สามสิบ กว่าชมรม
โอ้โห